ครับ สวัสดีครับ วันนี้เบิร์ดก็จะพามาดูหน่อชุดใหม่นะครับ อันนี้เป็นใบแม่นะครับ ก็จะออกสีออกโอรสหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นหน่อชุดใหม่ที่ยังไม่ได้แยกออกมานะครับ อันนี้ตอนนี้ก็แทงมาทั้งหมด สี่หน่อนะครับ สี่หน่อด่างหมดเลยครับ ก็ถือว่าโชคดีครับ ก็ต้องขอบคุณแม่บุตรต้นนี้ด้วยนะครับ ด่างดีมากทุกใบนะครับ ยังไม่มีหลุด ก็ภาวนาก็ขออย่าให้หลุดเลย ตอนนี้ก็มีหน่อค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วประมาณสองหน่อนะ เนี่ย อันนี้ใบแม่ อันนี้ใบลูกครับ ใบจะเท่ากันอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่แยกนะครับ เพราะว่าก็รอระบบรากอีกหน่อย ตอนนี้ก็ใช้พวกสเปกตรัมมอสมาให้ความชื้นเพื่อเรียก เรียกระบบรากนะ ก็เป็นเทคนิคที่ไม่ได้ ไม่ได้แปลกใหม่ แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้พิเศษ แต่ก็อยากจะมาบอกเพื่อนๆว่าก็สามารถใช้ได้นะครับ จะใช้เป็นสเปกตรัมมอสหรือจะเป็นกากมะพร้าวสับก็ได้ หรือใช้เป็นเครื่องปลูกอย่างอื่นมากบที่โคนก็ได้ แต่พอดีต้นนี้เอาออกจะเป็นโคนลอยๆหน่อย ลักษณะโคนเขาจะลอยๆ อันนี้เป็นหน่อที่น่าจะเป็นเรียกว่าหน่อพี่สุดนะครับ หน่อนี้ อันนี้เป็นใบที่หนึ่ง อันนี้เป็นใบที่สอง ก็ด่างทั้งใบนะ ตอนนี้ไม่ต้องกัดสีเลยครับ เพราะว่าเขาแทงหน่อแทงใบใหม่มาเร็วมาก อันนี้ตอนนี้มีอยู่สามใบ อันนี้ก็สามใบ เพราะว่ามันมีใบเลี้ยงใบหนึ่งใบเล็กเนี่ย ก็ด่างจัดเนาะ แล้วก็มาเป็นใบนี้ แล้วก็ตอนนี้ก็ด่างเต็มใบแบบนี้ นี่แม่ แม่ก็ด่างกัด กัดสีแบบนี้ ก็ถือว่าสวยครับ อันนี้ก็เป็นใบแม่เหมือนกัน ก็จะออกมีสีโอรสโอรสหน่อย อันนี้ก็เป็นหน่อเบบีรุ่นน้องสุดก็เพิ่งเริ่มเริ่มมา อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็มาสองใบแล้ว อันนี้ก็เป็นใบใหม่นะ ใบแรกก็ค่อนข้างด่างจัดมาก อาจจะด่างเยอะไปนิดแต่ก็ยังถือว่าเป็นสไตล์วากิวอยู่ก็ยังโอเคครับ อันนี้ก็มีด่างที่หูก็เขาก็จะธรรมชาติก็จะให้ความ balance balance ในต้นของแต่ละต้นออกมา ชุดนี้ก็ยังไม่ได้ให้เปิดให้จองนะครับ เพราะว่าด้วยเหตุผลว่า ตอนนี้ก็ยังเล็กอยู่ ก็ยังไม่ได้เปิด อันนี้ก็เป็นต้น ชื่อว่าต้นพร้อมบินนะครับ ตอนนี้ก็ อันนี้ถ่ายในสวนก็อาจจะออกอมเขียวหน่อยเนาะ ไม่มีแดดมาประมาณ สี่ห้า วันนะ สีพื้นก็จะไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่ อันนี้เราก็พามาดูต้นใหญ่ๆที่เจริญเติบโตขึ้นมา อันนี้ก็เป็น เป็นแม่พันธุ์อีกต้นหนึ่งก็ค่อนข้างใหญ่ ตอนนี้ก็เริ่ม โครงสร้างก็เริ่มโฉงฉาง เพราะว่าน่าจะเริ่มมีตาหน่อแล้ว น่าจะเริ่มให้ตาหน่อ อืม อันนี้ก็เป็นต้นแม่ที่บ้านก็ ก็ยังคงความสวยอยู่ก็อยากจะ ตอนนี้ลำต้นก็ค่อนข้างสูงไปประมาณแบบเป็นคืบๆแล้วนะ ก็ค่อนข้างใหญ่ ต้นนี้ก็ยัง ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ต้นนี้ก็ยัง ใหญ่เหมือนกัน ก็ไม่ค่อยอยากจะไปยกเขาครับ เพราะว่าการยกก็จะทำให้ใบเขาอาจจะช้ำได้ เพราะขนาดลมพัดแรงๆใบเขาก็ยังมีความเกิดรอยช้ำที่ไม่รู้จากสาย ไม่ ไม่รู้สาเหตุมาเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็รออีกแป๊บหนึ่ง ก็น่าจะเริ่มเริ่มมีรากครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่า จะยกออกมาแล้ว จะแบ่งอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นไม้ค่อนข้างสวยครับ ค่อนข้างสวยเพราะว่า ใบก็ใหญ่เร็วเท่าแม่แล้วเนี่ย เร็วมาก อันนี้เป็นต้นหวานเจี๊ยบ อันนี้เป็นลูกหวานเจี๊ยบ ก็เริ่ม ตอนนี้ไม้ก็ค่อนข้างเริ่มเปลี่ยนไซส์ค่อนข้างเร็วครับ อาจจะด้วยแดดด้วยฝนปริมาณน้ำฝนที่มันมีไนโตรเจนมาด้วย วันนี้ก็พามาชมหน่อชุดนี้เนาะ การอนุบาลหน่อก็อย่าไปยุ่งกับเขาเท่าไหร่นะครับ ก็คือปล่อยให้เขาค่อนข้างโตให้โตไปก่อน แล้วเราค่อยมาดูแลเขาอีกทีหนึ่ง ตอน ตอน ตอนแยก ตอนนี้ก็อย่าไปยุ่งเขา เพราะจริงๆผมก็ไม่ ไม่เคยมา มายกไปดูเขาเท่าไหร่นะ เพราะว่าอยากให้เขาโตไปเรื่อยๆ เพราะว่าเขายังเล็กอยู่ ถ้าเราไปยุ่งเขามากๆใบเขาอาจจะช้ำได้ อืม อันนี้ก็เตรียมตัวเหมือนกัน สองจิตสองใจอยู่ว่า จะยกดีไหม อันนี้ยก ยกคนเดียวไม่ได้นะ มือเดียวเนี่ย เพราะว่ากระถางประมาณ สิบห้า นิ้วนะครับ ค่อนข้างใหญ่นะ ค่อนข้างใหญ่ ด่างก็ดีทุกใบ ก็มี มีหลุดมาเหมือนกัน แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเลยครับ เพราะว่าชุดใหม่สามใบเนี่ย ดูด่าง สวยดีนะ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ เนี่ยด่างสามใบนี้ นี่ขนาดยังไม่กัดสีนะครับ ถ้ากัดสีมาก็จะ จะค่อนข้างหนักกว่านี้ ไม้ตัวนี้จะออกเป็นอมชมพูนิดหน่อย มันตามลักษณะหน้าไม้ที่เขาเรียกว่าไม้ลายวากิวก็จะออกสไตล์ประมาณนี้ ไม้พวกนี้ก็จะมีโครงกระดูกที่เป็น เป็นชมพูอยู่แล้ว ไม้หน้า หน้านี้ก็ ก็จะเลี้ยงค่อนข้างง่ายครับ หน้าสไตล์หน้าแบบหน้าแบบ จะเลี้ยงง่ายหน่อย โอเคครับ อันนี้ก็ถ้ามีใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ อันนี้ต้นพร้อมดินก็โตขึ้นมาเยอะนะ อันนี้อยู่ในกระถางสิบนิ้วนะครับ สิบนิ้ว ต้นใหญ่ๆ ถ้าใครสนใจก็สอบถามได้ แล้วก็มีต้นนี้อยู่ในกระถางสิบนิ้วเหมือนกัน ใหญ่เหมือนกัน แต่ก็จะเป็นฟอร์มอีกฟอร์มหนึ่ง กระชับกระชับครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าผมก็จะใช้การอิงอาศัยซึ่งกันและกันคือใบนี้บังใบนี้ ใบนี้ช่วยกันบังใบนี้ ต้นไม้ก็จะเขาก็จะช่วยซึ่งกันและกันก็จะอยู่ได้ โอเคครับ ครับ วันนี้เบิร์ดก็มา present เท่านี้ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ